คนราศีสิงห์จะได้ทรัพย์ก็ต่อเมื่อเดินทางฟังดีๆคนราศีสิงห์นะเริ่มเดินทางได้แล้วนะคะเริ่มขยับตัวไปต่างจังหวัดไปต่างอำเภอไปต่างประเทศแต่ต่างประเทศถ้าเขาไม่ให้ไปอย่าเพิ่งไปแต่ปีหกห้านะคะปีหกห้าถ้าคุณเดินทางถ้าคุณออกนอกบ้านถ้าคุณไปเที่ยวถ้าคุณไปทำบุญถ้าคุณไปแจกของเด็กๆถ้าคุณไปเที่ยวเขาเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรก็ช่างค่ะขอให้คุณได้เดินทางทรัพย์จะเปิด แหล่งทรัพย์จะเปิดพลังงานจะเปลี่ยนนะคะถ้าคุณไม่เดินทางคุณอยู่แต่บ้านทำแต่ งานไม่รู้จักไปเปิดโลกภายนอกไม่เดินทางทรัพย์จะเข้าประตูบ้านไม่ได้นะคะความเริงร่ามันไม่เพียงพอ คนจะได้ทรัพย์จากคนราศีสิงห์อะค่ะต้องขยับร่างกายต้องออกนอกพื้นที่นะคะเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปทำบุญเดินขอให้ได้เดินทางออกจาก บ้านตัวเองอะค่ะเดินข้ามจังหวัดข้ามอำเภอข้ามประเทศได้หมดเลย ปีหกห้ารับทรัพย์จากการเดินทางรับข่าวดีรับทรัพย์รับอะไรที่มันฟลุกๆนะคะเพราะฉะนั้นจำไว้นะคนราศีสิงห์คุณต้องเดินทางคุณจะรวยนะคะอยู่กับที่ชีวิตอยู่เท่าเดิมเป็นหนี้เท่าเดิมอยู่เหมือนเดิมแต่เมื่อไหร่ที่คุณได้เปลี่ยนพลังงานเดินทางไปทำบุญไปอะไรเดินทางอะเน้นเดินทาง รวยค่ะพลังงานเปลี่ยนเขาเรียกการหมุนดวงดาวนะคะการหมุนดวงคุณไม่รู้คุณได้ศึกษากันมาไหมนะคะการหมุนดวงก็คือ อย่างอย่างอย่างคนราศีสิงห์อ่ะนิ่งอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องหมุนดวงออกแบบนี้ค่ะหมุนดวงดาวที่ไม่ดีออกแล้วก็ไปรับดวงดาวใหม่เข้าแบบนี้ค่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นต้องเดินทางนะคะถึงจะรวย